สัญชัยเป็นไง
ครับ ขอโอกาสครับอาจารย์ ก็มี
ปรุงแต่งแล้ว
ปรุงแต่งครับ เริ่มวางแผน
<laughs> จากจากการไปปลงผมไปนั่นหรือเปล่าไปข้างบนหรือเปล่ามันก็เลยปรุงแต่งขึ้นมา สงสัยนะ
ก็มีเตรียมบ้างครับวางแผนที่จะเรียนอะไรบ้าง
อืมท่านท่านนึกถึงจุดประสงค์ที่ท่านมาที่นี่ท่านมาประโยชน์อะไรในตรงนั้นแหละ
ครับ
มันจะกลับมาที่ตรงสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากการมาตรงนี้เป็นสำคัญ ผมไม่ว่าหรอกถ้าถ้าจะเรียนคันถะนะ แต่ว่าการเรียนคันถะเนี่ยท่านต้องรู้ประโยชน์แล้ว จุดหมายต้องมี นะเรียนประโยชน์คันถะเรียนไว้ประโยชน์อะไรนะ ประโยชน์อะไรในศาสนาพุทธศาสนาก็มีประโยชน์สามอย่างใช่ไหมเออประโยชน์ในโลกนี้ก็คือใช้ชีวิตอย่างมี
ครับอาจารย์
มีความสุข ทางกายแล้วก็ทางใจด้วยกำลังของกุศลบ้าง หรือว่าประโยชน์ในโลกหน้าที่เป็นไปเกื้อกูลต่อ การไปเกิดในที่ที่เป็นสุคติภูมิอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่า ประโยชน์อะไรในศาสนานี้สุดท้ายคือพระเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรประโยชน์อย่างยิ่งใช่ไหมเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายได้เข้าถึงความจริงสัจธรรม จะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นการเรียนคันถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีมันจะเกื้อกูลกันและกันนะพระเจ้าเลยไม่ปฏิเสธหรอกว่าใครจะเรียนคันถะก็ได้ใครเรียนวิปัสสนาก็ได้ แต่จุดประสงค์ อย่าลืมจุดประสงค์ของการเรียน ไม่งั้นเราจะเคว้ง เราจะเอาตรงนี้เรียนให้ได้เรียนให้ได้เอาเรียนได้แล้วไงต่อ อ่าบางคนจบปทนั้นปทนี้ไปแล้วจบแล้วทำอะไรไม่เป็น จบแล้วแปลอะไรก็ไม่เก่งไม่ได้แล้วก็ไม่ดีประโยชน์อะไรแล้วอยู่ไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละบางที อ่าเลยรู้จุดเพราะอะไรเขาไม่มีจุดจุดจุดเป้าหมายจริงๆในศาสนา นะแต่เป้าหมายทางโลกอาจจะมีอยู่บางคนอยากไปเป็นนู่นเป็นนี่ด็อกตงด็อกเตอร์อะไรใช่ไหมบางคนจบปทเก้าจบอะไรเสร็จปุ๊บอ่ะก็เดี๋ยวก็สึกไปไปเป็นอนุศาสนาจารย์เป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมา อันนี้มันคือเป้าหมายจริงๆหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเป้าหมายจริงในศาสนาคืออะไร เนี่ยตรงเนี้ยเพราะนั้นการเรียนการศึกษาผมไม่ห้ามหรอกเพียงแต่ว่าท่านต้องกำหนดเป้าหมายไว้ให้ดี ว่าในการมาอยู่ประพฤติธรรมประพฤติวินัยมาเรียนธรรมะเรียนบาลีอภิธรรมพระสูตรวินัย หรือไม่ก็ บาลีต่างๆเนี่ยมันก็ต้องกำหนดประโยชน์ว่าเพราะนั้นมันจะหลงทิศหลงทางได้ ในศาสนา เพราะนั้นในเรื่องตรงนี้ต้องต้องมีเหมือนกัน มันทำให้จิตของเราเนี่ยไม่หลงไม่หลงทาง นะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็นไปได้ถึงหลงไปบ้างเผลอไปบ้างไหลไปกับอารมณ์บ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างแต่ท่านมีจุดหมายไว้ ท่านจะกลับมาได้ง่าย นะ เราก็ต้องมีเครื่องหมายด้วย
ครับ
เครื่องหมายที่จะเป็นเหตุให้เราไม่หลงไปเออนึกขึ้นได้แล้วมีอย่างนี้ขึ้นมาเหมือนเช่นสมณสัญญาอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องมีแล้วเออเครื่องอยู่ทำวินัยพระพุทธเจ้าอย่างเช่นเราจะเผลอคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นกามวิตกอะไรไปอ่าบางทีมันนึกเห็นจีวรขึ้นมาเอ้ย เราใส่จีวรแบบนี้นุ่งจีวรอย่างเงี้ยมันควรสมควรไหม ที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยเป็นไปในทางอกุศลกรรม แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการสำเนียกตรงนี้โดยอาศัยสมณสัญญานะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องทำให้จิตของเราได้กลับมาอยู่ในทาง เครื่องอยู่ท่านก็ต้องมีใช่ป่ะ จุดหมายเครื่องหมายเครื่องอยู่
เครื่องอยู่
สามอย่าง แล้วเป็นไงตอนนี้
ก็ มีรู้สึกบ้าง บางบางครั้งครับบางครั้งก็ปรุงแต่ง
รู้สึกบ้างบางครั้ง
ครับ เป็น
บ้างก็ยังดีเนาะ
เป็นบางครั้งเป็นบางคราวไปครับการเดินอะไรก็
เออ มันจะเป็นตอนไหนมันจะมีตอนไหนเนี่ยเวลาที่เป็น
ส่วนส่วนมากเดินครับอาจารย์เดินจะรู้สึกง่ายกว่าถ้านอนแล้วหลับง่าย
นอนหลับง่ายนั่งก็ไหลง่าย
ครับ นั่งก็หลับแบบ ง่ายครับ
อืม มันนี่มันไม่ได้นั่งศึกษานี่ ใช่ไหมไม่ได้นั่งศึกษา แต่แต่ถ้านั่งดูก็อีกแบบนึง แต่นั่ง นั่งศึกษานั่งสังวรมีไหม
แบบรู้สึกใน
เออสังวรในการนั่งมีไหมหรือว่าไม่รู้นั่งพักเฉยๆเออจริงๆมันต้องมีตัวสังวรนะคล้ายๆกับ
ท่าทาง นั่ง ก็ยังมีอยู่มีก็มีอยู่ครับ
ผมบางทีก็มาจับจุดได้เอ๊ะบางครั้งบางคราวเรานั่งตั้งนานทำไมมันไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวมันไหลไปไหน แต่พอมันมีตัวสังวรเกิดขึ้นมาเรารู้อ๋อมันเราขาดตัวสังวรนี่แหละ มันก็เลยการที่จะกลับมารู้ใหม่กลับมาใส่ใจใหม่ หรือว่ามีสำเนียกขึ้นมาในอารมณ์ที่มันมี อ๋อมันมีได้เพราะเหตุปัจจัยตรงนี้เอง เอ่อคือจริงๆใหม่ๆเราก็นั่งว่างๆจริงหรอกแต่เราไม่มีความสังวรในการนั่ง <laughs> ใช่ไหมอันนั้นแหละไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้ไหลไปได้ แต่ผมก็ไม่ได้ว่านะจะได้รู้ว่าเนี่ยจิตใจที่เรานั่งอย่างมีตัวสังวรกับนั่ง นั่งเรื่อยๆนะจะคล้ายๆกัน นะแต่นั่งเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเขามีตัวสังวรขึ้นมาว่า พอเขาระลึกได้เขาไปกับอารมณ์เขาคิดไปเขาฟุ้งไปปรุงแต่งไปเนี่ยตัวสังวรก็จะทำหน้าที่ขึ้นมาเออควรรู้อะไรควรใส่ใจอะไร นะแต่ไม่ใช่ดูด้วยความต้องการหรือดูด้วยการเพ่งจ้อง ไม่ใช่เพราะตัวสังวรอ่ะเป็นตัวกุศลอย่างหนึ่ง ถ้ากุศลในสังวรมีเนี่ยไอ้ตัวสติสังวรที่จะทำงานก็มีได้ นะแต่ถ้าตัวสังวรไม่มีเวลามันจะมาดูทีมันก็แรง นะเพ่งจ้องเนี่ยเพราะตัวสังวรมันไม่เกิดจะเอาอย่างเดียวเลยจะกลับมาตั้งหลักอย่างเดียวเลย
ครับ
แต่ถ้าตัวสังวรมีปุ๊บมันมีสังวรอยู่ก่อนหน้าแล้วใช่ไหมเนี่ยมันซอฟลงทำให้การใส่ใจการเรียนรู้เนี่ยมันเลยไม่แรงเพราะว่าตัวสังวรในการศึกษามันมีมันมีอยู่ ถึงจะยังไม่รู้อะไรมากนะแต่มันไม่ไปไกลมากหรอกมันก็แค่รู้สึกนิดเดียว เดี๋ยวก็ไปทางตารู้สึกนิดเดียวเดี๋ยวก็ไปทางเสียงรู้สึกนิดเดียวเดี๋ยวก็ปรุงแต่งไปคิดไปอะไรไปแต่ว่ามันมันคล้ายๆไปไปมามา สลับรู้สลับไปสลับรู้สลับไป แต่ใหม่ๆถ้าถ้าคนใหม่ๆนี่เราก็อยู่มานานแล้วเนี่ยเป็นเดือนแล้วใช่ไหมล่ะ
เป็นเดือน
เออมันมันมันตัวสังวรเนี่ยมันควรจะแข็งแรงบ้าง ที่มันไม่แข็งแรงมันก็มีปัจจัยของมันแต่เรารู้หรือเปล่ามันเกิดจากปัจจัยอะไร
ยังเพลินๆอยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละมันมันหลายปัจจัย คืออารมณ์ของเราด้วยแล้วก็ไปเสพอารมณ์ด้วยอะไรด้วยนะมันก็มีเป็นเหตุอย่างหนึ่ง เพราะนั้นบางทีต้องต้องหลีกอารมณ์บ้าง อารมณ์บางอย่าง ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะอย่าไปขึ้นเลยข้างบนนะ ไหลหมดแหละเชื่อเถอะ ผมก็เลยต้องต้องต้องอะไรนะ ยั้งยั้งไว้หน่อย ไม่งั้นมันอ่ะขออนุญาตครับขออนุญาตครับ <laughs> เอาจริงๆอ่ะมันแหมผมก็คือจริงๆตอนเนี้ยผมว่ามันมัน มันต้องอะไรแหละต้อง คล้ายๆต้องให้ ให้ปัจจัยในด้านที่เป็นเขาเรียกอะไรนะปิดประตูให้เขาหน่อย ไม่งั้นถ้าเปิดปุ๊บพร้อมที่จะออกเลย พร้อมที่จะไปเลย มันง่ายท่านมันง่ายไปในไปในง่ายอยู่แล้วใช่ไหมแต่สังวรเนี่ยมันยาก เนี่ยมันเลยต้องทวนกระแสหน่อยแต่ถ้าพวกท่านได้ตรงนี้ไปนะผมว่ามันจะเกื้อกูลกับการอยู่ในธรรมวินัยเกื้อกูลต่อการอยู่ในในหมู่คณะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นเป็นความเข้มข้นของการเรียนรู้ศึกษาแล้วก็มันเป็นกุศลที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นการบรรเทากิเลสละเอียดด้วย นะกิเลสทั่วๆไปที่ท่านเจอข้างบนอ่ะโอ้มันหยาบจะตายใช่ไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะแสดงออกทางกายทางวาจามาเลย วิติกมะเกิดขึ้นเลยเห็นหน้าปุ๊บได้ยินปุ๊บหัวเราะปุ๊บ โกรธปุ๊บเลยอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้ตัวนี้มันไม่มี ถ้าเรามีตัวนี้ขึ้นมาช่วยนะเวลาจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะเห็นง่ายอ๋อนี่เราเริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว ทำไงดีก็ต้องรีบก็ต้องเล้นก็ต้องเลี่ยงอารมณ์ไปก่อน เมื่อจิตใจเราเริ่มกุศลได้เราโยนิโสเป็นว่าเป็นเป็นเรื่องของวิบากที่เราต้องเจออะไรอย่างนี้นะอ่ะก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยกลับ กลับมาสังวรใหม่เออมันเป็นวิบากที่เราต้องเหอต้องเห็นต้องได้ยินต้องรู้รับรู้แบบนั้น เขากำลังประกาศในสิ่งที่เราทำกรรมไว้ เราก็ใส่ใจสำรวมไปยอมรับไป แล้วก็เรียนรู้ไปใหม่นะมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่พอมาตัวนี้ปุ๊บมันจะช่วยได้เยอะกว่าเพราะว่าอารมณ์พวกนั้นมันน้อย นะแต่ว่ามันจะไปเรื่องอดีตเรื่องนู้นเรื่องนี้ซะมากกว่า
ครับ
เราก็เลยมีโอกาสที่จะทวนกระแสได้ง่ายกว่า นะเมื่อจิตใจเราแข็งแรงอยู่กับธรรมอยู่กับ ข้อประพฤติแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ตัวสติก็ดีตัวสังวรก็ดีแข็งแรงไปด้วย นะ พอไปอยู่ข้างบนปุ๊บมันกลายเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนกับ มันเป็นของเล่นน่ะ <laughs> เป็นของเล่นเลยนะไม่ได้ไปเล่นกับเขา <laughs> แต่ตอนนี้มันต้องต้องทำความคุ้นเคยกับกุศลทำความคุ้นเคยกับการสังวรให้ดี แล้วตรงนี้มันจะเกื้อกูลในภายหลัง อย่างน้อยถ้าเกิดจะได้เรื่องเรื่อง เรื่องอะไรพิจารณาเรื่องปัจจัยสี่โดยที่ไม่ต้องมาคิดนึกมากอ่ะ นะแค่เราอาศัยกุศลในการรู้เหตุรู้ทุกข์รู้ความเป็นไปรู้กายที่ต้องไปเข้าในเสนาสนะ รู้กายที่ต้องห่มจีวร รู้การขบฉันที่ต้องเพราะอะไรอย่างเงี้ยรู้การใช้ยาประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้กลับมาอยู่ใกล้ๆตัว ง่ายมาก นะเหมือนไม่ถ้าคนไม่เป็นก็คือปฏิสังขายโยคิดเอาไปสังขายโยท่องเอานะมันก็เลยไม่เข้าถึงความจริงอ่ะ แต่ได้แต่นึกเอานึกเอาแล้วใจก็ไม่ได้รู้ความจริงด้วย นะเหมือนเหมือนอนุมานเอานะแต่จริงๆมันต้องไปสัมผัสสภาวะหรือรู้สึกในอาการที่มันกำลังเป็น นะ ต้องอาศัยแบบเนี้ย ตื่นนอนมาสำรวมได้ไหมอย่างเงี้ย
ก็พอได้อยู่ตื่นนอน
อืม
ในท่าทางที่นอนแต่ส่วน
ตื่นมาปุ๊บเนี่ยมันมันใจมันสังวรไหมหรือใจมันไหลไปเลย
ก็มีไหลไปก่อนไหลไปก่อนสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
กลับมา ดูรูปนอนอย่างนี้รู้สึกอ๋อแล้วแล้วก็ไปอีกไปอีกก็กลับมาอีกอย่างนี้
อืม อืม
ไปไปมาอยู่แบบนี้ครับอาจารย์
มันเป็นรู้สึกว่าเป็นการรู้ใหม่หรือว่ากลับมีการกลับ
แบบรู้ ก็รู้สึกในท่าที่ที่นอนเลยครับอาจารย์
คือตอนไม่รู้ก็คือไม่รู้แหละ
ไม่รู้ก็ไม่รู้เลยครับ
ใช่ไหม แต่ตอนรู้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่ามีการรู้ขึ้น
ครับ
หรือว่ามันมีอะไรกลับมา
แบบรู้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 ใหม่เลยครับ
อ่ารู้ใหม่นะ
ครับรู้ใหม่เลยไปแล้วก็
อืมอ่าใช้โวหารนี้ก็ได้อ่าทางนั้นก็ได้อยู่
รู้ใหม่ ครับ
อืมแล้วทราบปัจจัยอื่นไหมที่ต้องไปเข้าห้องน้ำทำอะไรพวกเนี้ย
ก็มีอยู่มันมันรู้สึกไม่ค่อยสบาย
มีอยู่
ร่างกายแบบบางทีก็ปวด เบาปวดหนักอะไรอย่างนี้
อืม
บางทีก็
ทราบรับทราบหรือรู้ที่จุดที่มันเป็น
รู้รู้สึกครับมันทนไม่ได้แต่ก่อนก็คิดว่าจะทนอยู่ก่อนแต่พอจริงๆแล้วมันทนไม่ได้
อ่ะทนทนทนไม่ได้เนี่ยก็เป็นอารมณ์หนึ่งแหละเอาง่ายๆนะไอ้ทนไม่ได้ใจอยู่กับการความรู้สึกตรงนั้นหรือว่าใจไปข้างหน้า
ก็ยังรู้สึกอยู่อยู่ที่มันปวดนะ
อืม เอาอยู่ที่ปวดได้
ครับปวดปวดแล้วคิดว่าน่าจะรอแป๊บแต่ไม่ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องรอหรอกไอ้ที่ไอ้ที่ปวดปุ๊บแล้วก็มีสติรู้แล้วก็มีสติในการเดินมีสติในการลงไปนั่งจะปลดทุกข์อะไรนั่นแหละนั่นแหละคือการ การศึกษาแล้วอืม
แรกๆก็มีรออยู่ก่อนแต่ว่าหลังๆก็ก็ไม่ได้รอแล้วปวดแล้วก็
อืม
ไปเลยครับ
อืมอืม
แต่เท่าที่รู้ได้มัน แบบรู้เร็วครับอาจารย์ลักษณะคือรู้บ้างคิดบ้างฟุ้งบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อ่ามันปนปนกัน
ปนกันแบบบางทีแยกไม่ค่อยออกครับ
ปนปนกัน ไม่ต้องไปแยกหรอกถ้าท่านรู้อย่างนี้ปุ๊บไอ้อย่างนั้นจะไม่มีเอง
ครับ
นะท่านท่านมีสติอยู่ไอ้นึกก็จะลดลงไปเองนะท่านทราบนะไอ้เพราะว่าจุดมันมีอย่างเดียว เพราะที่ถูกมันมีหนึ่งเดียว อ่าความจริงมีหนึ่งเดียวนะ <laughs> หนึ่งเดียวคือตรงนั้นแหละอ่าแต่ความที่ความจำความคิดเนี่ยมันหลาย หลายอย่าง
หลายอย่างครับ
เออแต่ความจริงมันมีอย่างเดียวคือความรู้สึกตรงนั้น นะแต่ความคิดความปรุงแต่งโอ้มันหลากหลาย คิดเอานึกเอาตอบเอาเนี่ยเยอะแยะ ศึกษาเถอะไม่เป็นไรหรอก
ครับ
แล้วอย่างอื่นล่ะในอย่างอื่น
ก็มี
ทราบเหตุในการนั่งยืนบ้างไหมนั่งยืนเดิน ทำกิจต่างๆทราบเหตุบ้างไหม
ไม่ค่อยได้ครับเรื่องนี้
เออเนี่ยตรงมันเพราะอะไรเนาะ
ไม่ค่อยเรื่องเหตุเนี่ยไม่ค่อยได้เพราะว่า
เออ
ไปก่อน ทุกครั้งไปก่อนเลยไปก่อนแล้วค่อยรู้
ไปก่อน ตัวสังวรมันขาด
ทีหลังครับอาจารย์
มันขาดตัวสังวร ถ้าตัวสังวรมีท่านจะรู้หรือไม่รู้ไปเป็นประมาณบางทีจะไปรู้ทีหลัง
ครับ
มีแม้รู้ทีหลังหรือไม่รู้ละเดินก็แล้วนั่งก็แล้ว
รู้ทีหลังครับ
อืม
ไปก่อนแล้วค่อยรู้แบบนี้นั่งก่อนแล้วเอ้าแป๊บเดี๋ยวกลับมารู้แบบนี้ครับ
อ่ะตอนไปกลับมารู้ส่วนใหญ่อ่ะดูตัวอย่างตอนนั่งไม่รู้แต่กลับมารู้ว่ามารู้ตอนไหน ตัวอย่าง
แบบนั่งอย่างนี้ครับรู้ในอาการที่ที่นั่งอยู่
อืม
ครับ ในอาการ
แล้วไงแล้วไง
แล้วก็คิดไปบ้างฟุ้งบ้างครับแล้วกลับมารู้อีก
อืม ไอ้นี่มันยังไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถเนี่ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
แต่ตอนที่ที่เปลี่ยนไปแล้วก็มารู้ทีหลังมีไหม เปลี่ยนไปแล้วลุกไปเดินแล้วอ่ะมามารู้ทีหลัง
มีมีครับอาจารย์มี
แล้วแล้วตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเวลาตอนรู้ทีหลังอ่ะรู้ยังไงเช่น
ก็รู้สึกในอิริยาบถนั้นๆเลยครับ แบบเดินไปก็รู้รู้อาการเดินไป จะเป็นรูปเดินอย่างนี้
มีไหมอ้าวมาเดินแล้วรู้สึกเรารู้สึกการเดินหรือว่า อ้าวไม่รู้เลยรู้เดิน จะเป็นแบบไหน
แรกๆก็ยังไม่ทราบครับไปก่อน
เอาพูดง่ายไปก่อนแล้วก็ไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละไม่รู้นั่นแหละ
ไปก่อนแล้ว ครับไม่รู้ ไม่รู้แล้วกลับมารู้ทีหลัง
อืมไอ้รู้ทีหลังก็คือ รู้ว่าเดินไปแล้ว อ่ารู้มารู้อ่าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอีตรงนั้นน่ะมีการรู้ต่อไหมหรือว่าแค่รับรู้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ
ครับ
อ้าวมีได้นะผมกำลังจะบอกว่าในจุดนี้แหละที่เราที่เราขาดขาดกันอยู่เนี่ย รับรู้แล้วก็ไปต่อ
รับรู้
ใช่ไหมรับรู้แล้วก็ไปต่อใจเราจะเป็นแบบนั้นนะแค่รับรู้ว่าเดินแล้วก็ไปต่อ
ครับ
<laughs> แต่ไม่ใช่รับรู้ว่าเดินแล้วก็มีสติรู้ในการเดินมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไง เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเลยทุกอย่างนะยาบทต่อไปก็เหมือนกันยาบทต่อไปก็เหมือนกัน ยาบทต่อไปก็แบบนี้เหมือนกันแหละเอา ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นได้ทั้งวันแหละเอาจริงๆเป็นอย่างนั้นได้ทั้งวันจริงๆแค่รับรู้แล้วก็ไปต่อ แต่ถ้าถ้าถ้ารับรู้แล้วก็มี อะไรที่ควรรู้อย่างเงี้ยต้องมีเหมือนกัน รับรู้แล้วว่าไม่รู้แล้วอะไรที่ควรรู้ล่ะอันนี้ตัวตัวสังวรนะว่าจะทำงานก็ตรงนี้แหละอะไรที่ควรรู้อะไรที่ควรใส่ใจ แต่ไม่ใช่ต้องดูไม่ใช่ต้องดูไม่ใช่ต้องดู นะ เหลี่ยมนิดเดียว ต้องดูกับควรรู้ เหลี่ยมนิดเดียว แล้วจะเป็นแบบไหนดีอ่ะเนี่ย ต้องศึกษานะว่าไอ้ไอ้ต้องดูเนี่ยไม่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 สนับสนุน แต่ควรรู้ควรใส่ใจเนี่ยอันนี้เป็นตัวสังวร เนี่ย มึงจริงๆอ่ะไอ้ตรงที่เราจะใส่ใจให้เกิดกุศลได้วางใจให้เป็นกุศลได้มันมีมุมนิดเดียว มันเป็นความแยบคายของจิตใจที่เราต้องมีแต่ถ้าเราไม่มีปุ๊บไอ้กุศลที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปอ่ะ มันเกิดไม่ได้ ถ้าเรียนพิธรรมมาเนี่ยใช่ป่ะไอ้ตัวกุศลธรรมะที่เป็นกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากโยนิโสใช่ไหม
นะครับอาจารย์ โยนิโส
อ่าตัวโยนิโสจริงๆตัวสภาวะธรรมคืออะไร มโนทวารวชนะ
กุศล มโน
เออไอ้ตัวนี้มันยังไม่ขึ้นวิถีด้วยซ้ำไป
ยังไม่ขึ้น
เออแต่ว่ามันเป็นปัจจัยอ่ะให้กุศลที่เป็นชวนะแล่นไปได้ แต่มันเกิดจากปัจจัยอะไรล่ะเกิดจากการยินได้ยินได้ฟัง เกิดจากวางใจไว้ถูก แล้วธรรมะที่มันเกิดวางใจถูกเข้าใจถูกคือควรควรอย่างเงี้ยความควรเงี้ย พอมันมีขึ้นมาเนี่ยมันการใส่ใจก็เป็นไปกุศลก็เป็นไปจะเป็นสติก็ได้จะเป็นสังวรก็ได้มันก็จะทำงานตรงนั้นไป ตรงเนี้ยสำคัญนิดจุดนิดเดียว
รู้สึกมันยากครับอาจารย์ <laughs> ในการเดิน
ไอ้ยากมันก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่คุ้นไง
ครับ
มันจะเป็นของง่ายได้ยังไงล่ะของแบบเนี้ยใช่ป่ะ และอย่างกุศลแบบเนี้ยมันกุศลทวนกระแส นะ ไม่ใช่กุศลตามกระแส <laughs> เพราะนั้นมันก็เลยต้อง ต้องรู้จักวิธีทวนอ่ะทวนยังไง ใส่ใจยังไงเรือไม่ล่มอ่ะใช่ป่ะอุดรูยังไงเรือไม่รั่ว เนี่ยพายยังไงเรือไม่โคลงอ่ะ นะแล้วก็แล่นไปยังไงในท้องในท้องน้ำที่มันเชี่ยวอ่ะ ขวางก็ไม่ได้
ครับ
เออปล่อยก็ไม่ได้ แต่ว่าใจอ่ะ จะรักษายังไงมันต้องมีใจไงไอ้ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยมันต้องมี แต่ไม่ใช่ฉันทะตัณหาฉันทะ <laughs> ไม่ใช่ ต้องมีฉันทะที่เราเป็นไปในฐานะที่มีศรัทธามีความรู้สิ่งควรไม่ควรประมาณเนี้ยมันถึงจะเกื้อกูลในการศึกษาตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่มีมันก็กลายเป็นอารมณ์ที่เราเคยชินนะ เคยชินหลายอย่างไงเคยชินต่อใจที่มุ่งกับเคยชินกับการปล่อยปล่อยไป แล้วแต่คน แต่
ตัวนี้ไม่แช่มชื่น
แต่ทุกอย่างก็เรียนรู้ได้
ครับ
ทุกอย่างก็เรียนรู้ได้จริงๆมันเป็นความไม่แช่มชื่นหรอกแต่ว่ามันเป็นตัวสังวรที่จะต้องเป็นไป และธรรมะพวกนี้เป็นธรรมะที่มันเป็นเป็นธรรมที่ละอนุสัยอ่ะ ใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ทวนกระแสจิตใจทีเดียว ใจมันมีความสุข ความปรารถนาในความสุขอยู่ ก็เรียกว่านอนตามในสุขเวทนาทุกอย่างอะไรที่เกิดความสุขขึ้นมาได้เนี่ยฉันก็น้อมไปตรงนั้นแหละ อะไรที่เกิดความยินดีได้ฉันก็น้อมไปตรงนั้นแหละ แต่เนี่ยมันจะโยนิโสยังไงอะบางทีทันบ้างไม่ทันบ้าง ใช่ไหมเราก็ต้องมี มีอะไรมีการฟังไว้ดีแล้ว แล้วก็มีการนำไปใช้นำไประลึกนำไปพิจารณา แล้วทำไมถึงนำไปพิจารณาได้นำไปใส่ใจได้นำไประลึกรู้ได้ ก็เพราะมีตัวศรัทธาที่มันมี ศรัทธาที่มันเกิดขึ้นความความรู้สิ่งต่างๆรู้ประโยชน์พอสมควรที่มันเกิดขึ้นมันถึงจะน้อมใจไป มันมันเป็นอย่างเงี้ยบางทีวันนี้เราก็มีศรัทธา อ่ะสองสามวันสักพักมาก็อ่อนไปอีกแล้ว มันไปด้วยอารมณ์ไปด้วยอารมณ์เพราะนั้นอารมณ์เนี่ยแหละเป็น มันทำลายนามธรรม ไอ้นามธรรมที่มีศรัทธานามธรรมที่มีกุศลเนี่ยมันเป็นมันเป็นอารมณ์ที่ ที่ไป ที่เสียง่าย ที่จะทิ้งง่ายที่จะปล่อยง่ายเพราะอะไรเพราะมันไม่มีกำลัง เราไม่มีศรัทธาที่มั่นคงเหมือนพระยาเจ้าท่านใช่ไหม
ครับ
อย่างพระยาศรัทธาของเราปุถุชนเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก นะมันไม่ต่างจากเต่าอ่ะแต่เราก็ต้องต้องรักษาเขาด้วยการโยนิโสด้วยการใส่ใจสำคัญคือต้องรู้ประโยชน์ของการอยู่ ประโยชน์ของการได้วิเวกประโยชน์ของการฝึกสำรวมตรงนี้มันต้องมีไว้ในใจ มันต้องมีการสำเนียกเหมือนกันที่เรามาอยู่ตรงนี้ นะประโยชน์อะไร นะการที่เราประพฤติอย่างเงี้ยประโยชน์อะไรมันต้องกลับมาตรงนั้นน่ะเพราะนั้นศรัทธามันถึงจะน้อมไปได้ สติมันถึงจะน้อมไปได้กุศลถึงจะน้อมไปได้ ไม่งั้นปล่อยมันก็พร้อมที่จะไป พร้อมที่จะไป แล้วอีกกลางนึงแบบเนี้ยมาผมบอกเลยแล้วไม่มันไม่ชื่นมื่นหรอก กุศลแบบเนี้ยมันมีแต่ความเบื่อมีแต่ความ มันเหมือน แห้งอะ แห้ง มันไม่แช่มชื่นหรอกแต่ว่าไอ้ความไม่แช่มชื่นแบบนั้นเนี่ยอย่าลืมว่า มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ อุปมาเหมือนเราจะสีไฟนำไฟไปใช้ส่องสว่าง
ครับ
ถ้าไม้มันยังเปียกอยู่อ่ะ ใช่ไหม
ครับ
ไม้มันยังเปียกอยู่มันยังไม่แห้งอ่ะ สีไปก็ไม่มีประโยชน์ ใช่ป่ะเพราะนั้นแหละไอ้ตัวสำรวมสังวรเป็นเป็นการเลยเหมือนเราตากไม้ ตากไม้ให้แห้งอ่ะ พอไม้แห้งปุ๊บมันก็เกิดก็เกิดได้อุปกรณ์ขึ้นมาใช่ไหมก็เหลือวิริยะความเพียรการใส่ใจการสียังไงให้เกิดไฟ ซึ่งตรงเนี้ย แล้วไม้มันพร้อมที่จะเปียกจะชื้นด้วยใช่ป่ะเหมือนไม้ขีดที่มันทิ้งไว้นานตากฝนตากแดดตากน้ำค้างเงี้ย จะมาจุดใหม่ๆเนี่ยต้องไม่ได้แล้วต้องรอให้แห้งก่อน <laughs> เห็นไหมเหมือนใจเราเหมือนกันต้องเว้นจากของแสลงเว้นจากการคลุกคลีเว้นจากอารมณ์ที่ เป็นเหตุที่น่าใคร่น่าพอใจมันก็เหมือนพยายามตาก ตาก ไม้ขีดอ่ะ นั่นแหละแล้วมันยอมไหมล่ะเออ <laughs> ตากได้เดี๋ยวเดียวเดือนครึ่งเดือนพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอชุ่มไปขอชุ่มไปเอ้าจริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆนะแล้วกุศลแบบเนี้ยมันมันมันไม่ใช่ของง่ายแต่ผมมองว่าถ้าเราได้ปัจจัยตรงนี้ได้ความเสพคุ้นตรงนี้แล้วความคุ้นเคยที่มันเกิดขึ้นนะมันจะเป็นอุปนิสัย ทำให้เรายินดีที่จะอยู่ทำให้เรายินดีที่จะจะประพฤตินะ อ่าและสิ่งตรงนี้มันแปลกดีบางคนเอ๊ะก็มาได้ทุก ทุกครั้งทุกคราวเบื่อก็น่าเบื่อ มันก็ไม่น่าสบายอะไรแต่ทำไมยังยินดีอยู่แสดงว่ามันมีความเสพคุ้นคุ้นเคย คนทำกรรมฐานเอาทำกรรมฐานเอา นอนก็ไม่หลับมาทีไรก็หลับบ้างไม่หลับบ้างเครียดบ้างแต่ก็ยังมาแสดงว่าเขาก็มีปัจจัยเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ได้จุดความพอดีหรือว่ายังไม่ได้จุดที่จะเป็นปัจจัยให้กุศลที่จะเกิดให้เกิดขึ้น มันขาดหลายอย่างการฟังด้วยการสำเนียกด้วยการใส่ใจด้วยการสังวรด้วยโอ้มันเกื้อกูลกันหมดเลย ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ท่านธรรมะพวกนี้นะต้องเป็นไปร่วมกัน แต่ว่าการจะเป็นไปร่วมกันได้เนี่ยมันต้องอาศัย ฟังบ่อยๆใส่ใจบ่อยๆสังเกตอยู่เสมอๆมันขาดอะไรเพราะอะไร คล้ายๆต้องมีความเอะใจฉุกใจอยู่เสมอๆแต่ไม่ใช่คอยหาเหตุผล นะเพราะเราแค่เราแค่รู้เหตุแค่นั้นเองเดี๋ยวผลอะไรสิ่งต่างๆที่มันจะผิดหรือไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆทำงาน นะแต่เบื้องต้นเนี่ยต้องฟังไว้ให้เข้าใจส่วนจะทำได้ไม่ได้มันก็ต้องอาศัยการเสพคุ้นแล้วก็อาศัยการหัด แล้วก็สอบถามจุดที่เรา ไม่เข้าใจ นะถ้าถามปุ๊บเข้าใจตรงไหนไหม ก็ยังไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมแต่มันมีจุดอยู่หรอกถ้ามีความสังเกตสำเนียกอยู่มันก็จะสังเกตอยู่เอ๊ะ ช่วงเนี้ยเราต้องไม่รู้ ช่วงเนี้ยเราขาดช่วงเนี้ยเราเผลอช่วงนี้เราทิ้ง เนี่ยมันจะมีตัวเนี่ยเป็นตัวศึกษาได้ว่าเออแล้วถามว่าเพราะอะไร เนี่ยตอนเนี้ยก็แค่เก็บข้อมูลไว้ ถึงเวลามันเป็นไปอย่างนั้นอีก อาจจะขาดอ้อตรงนี้เองอ้อตรงนี้เอง แต่ไม่ใช่ไปเอ๊ะเพราะอะไรไปนั่งทบทวนไม่ต้องหานะไม่ต้อง แต่เราแค่มีใจเหมือน mark ไว้อะ mark จุดที่เราสำรวมไม่ได้ mark จุดที่เราทิ้งไป mark จุดที่เราเผลอไปแค่นั้นเองพอไปถึงอารมณ์ตัวนั้นปุ๊บ เนี่ยมันก็จะระลึกได้หรือว่ามีสติขึ้นมามีความรู้ขึ้นมามันก็จะเข้าใจตัวนั้นได้ แต่ว่าต้องอาศัยการ mark ใจไว้ แต่ว่าไม่ใช่ คอยเฝ้า <laughs> ไม่ใช่คอยเฝ้า เนี่ยแหละเป็นนี้แหละเราต้องลองต้องค่อยๆหัดเขาเนี่ยเสพคุ้น คุ้นเคยแล้วก็หัดรู้ตามความเป็นจริงตรงนั้น โว้ยเยอะแยะแหละถ้าผมจะซักนะมันจุดที่มันมันมันนั่นเยอะนะ แต่เราไม่ค่อยทันมันอ่ะไม่ทันมัน แล้วก็ไม่ทันไม่ทันตัวเอง ไม่ทันเหลี่ยมของตัวเอง
ไม่ทันครับ
<laughs> ตัวเองก็เหลี่ยมเยอะไม่ใช่ใครหรอก <laughs> แล้วว่ามันห่างไปนะโอ้โห ใจจะแย่เอา ที่มันชุ่มชื่นได้เพราะเราเนี่ยแหละไม่มีใครหรอก แต่ถ้าเราห่างไปเมื่อไหร่นะโอ้โห ห่างเราแล้วล่ะแล้วจะรู้สึก <laughs> เออ เพราะฉะนั้นแต่ต้องทวนกระแสแบบเนี้ยต้องใส่ใจแบบเนี้ยซึ่งถึงจะเป็นสิ่งที่ยากนะ แต่ว่ามันไม่เหลือวิสัย นะ เหมือนการอุบัติเกิดขึ้นมาในความที่มนุษย์ใช่ไหมสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วจะตายแล้วเนี่ยจะกลายเป็นมนุษย์อีกเนี่ยโอ้ก็ไม่ใช่ของง่ายมันเหมือนเสวียนใช่ไหมที่บุรุษโยนจากทิศ ทิศของขอบจักรวาลนะทิศเหนืออย่างเงี้ยโยนมาเต่าก็ว่ายไปในมหาสมุทร ใหญ่ๆอย่างเงี้ยกว่าจะโผล่ไปเจอเงี้ยตาบอดด้วยร้อยปีโผล่ทีด้วยโอ้โหหนึ่งเราก็ได้มาแล้วห่วงหนึ่งใช่ป่ะ การอุบัติเกิดขึ้นของ พุทธเจ้าก็เป็นของยาก เราก็ได้ฟัง นะห่วงที่สองมาซ้อนกัน <laughs> กับบทเราก็โผล่ขึ้นมาตรงนั้นอีกแหมได้มาพบคำสอนพระพุทธเจ้าอีกแน่ก็ได้ห่วงที่สองมาแล้ว อ่าแล้วการได้อยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอีกใช่ไหม เนี่ยได้ฝึกประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ ก็เหมือนได้ห่วงสามห่วงนั้นเนี่ยตอนเนี้ย นะและเราจะปล่อยให้ห่วงเนี่ยหลุดไปในชาตินี้ <laughs> จะปล่อยทิ้งห่วงในชาตินี้ให้มันเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ข้างหน้าเหรอมันไม่ง่ายแล้วนะมันไม่ง่ายแล้วนะเพราะว่า เพราะจิตใจของเรามันก็เหมือนอย่างว่าแหละศรัทธาที่มันไม่มีกำลังเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวไม่มี เดี๋ยวจิตเป็นกุศลเดี๋ยวจิตเป็นอกุศลขึ้นมาอย่างเงี้ยกลับกว่าจะให้สามห่วงนี้มันมาเจออีกเรามั่นใจเลย มั่นใจเลยยังไม่ต้องพูดถึงห่วงสี่ห่วงนะไอ้ห่วงสี่คือการบรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมเนี่ยซึ่งมันแสนยากกว่านี้อีกแยกยากกว่านี้อีก ตอนนี้เราได้มาสามห่วงแล้วเหมือนหมูหมูใช่ไหม <laughs> ได้มาแล้วแต่เราปล่อยหมูหมูหก <laughs> ปล่อยให้หมูมันวิ่งไปอะไรไปเนี่ยคุกคีนู่นนี่นั่นไปอ่ะมันก็กลายเป็นสิ่งที่เราเออกลายเหมือนของประมาทอ่ะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือให้สำเนียกไว้บ้างว่าเราได้ของที่ยากมาแล้วเนี่ยอย่าปล่อยสิ่งที่มันยากให้มันผ่านไป อย่างน้อยคือถึงเราไม่บรรลุธรรมไม่เข้าใจในสัจธรรมตอนนี้ แต่ว่ายังอยู่ในกำลังอยู่ในวิสัย อยู่ในความเพียรที่ควรจะมีอยู่ ก็ถือว่าไม่เหลวเปล่านะถึงจะไม่บรรลุธรรมถึงจะไม่เข้าใจแจ่มแจ้งอะไรกันแล้วแต่แต่ขอให้หัดขอให้อยู่ในทางอยู่ในสิ่งที่ควรทำ ควรใส่ใจเพราะธรรมวินัยเนี่ยเป็นเครื่องขัดเกลา นะเราจะได้เดินทางในธรรมวินัยอย่างสวยงามนะแล้วก็ แล้วก็เวลามันจะต้องพัดพรากจากโลกนี้ไปจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังว่าความเพียรเรายังไม่ทำเลย <laughs> กุศลบางอย่างเรายังไม่ทำเลยอันนี้จะได้ไม่ต้องมาติเตียนเพียร มา เสียใจในภายหลังอย่างน้อยคือทำแล้วแต่ได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ นี่แหละเป็นเครื่องสำเนียกในธรรมวินัยที่ที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไป นะไม่เป็นไรได้ยังไงก็อย่างนั้นแหละท่านก็ต้องสังเกตเองแล้วกันว่าที่พูดพูดไปเนี่ยมันมีจุดทั้งนั้นแหละ ส่วนจะรู้หรือไม่รู้ เท่านั้นเอง